ข้อ สิบเก้า จงแปลง หก ซี ดี จุดแปด ดี ฐาน สิบหก ให้เป็นเลขฐาน แปด นะคะ วิธีทำ หก ซี อี จุดแปด ดี ฐาน สิบหก เท่ากับ หก คูณ สิบหก ยกกำลังสอง บวก C ในฐาน สิบหก คือ สิบสอง นะคะ คูณ สิบหก ยกกำลังหนึ่ง บวก e ในฐาน สิบหก คือ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ คูณ สิบหก ยกกำลังศูนย์ บวกด้วย แปด คูณ สิบหก ยกกำลังลบหนึ่งค่ะ บวก d ในฐาน สิบหก คือ สิบสาม นะคะ สิบสาม คูณ สิบหก ยกกำลังลบสอง เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก บวกด้วย หนึ่งเก้าสอง บวก สิบสี่ บวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสองห้า นะคะ เท่ากับ หนึ่งเจ็ดสี่สองจุดห้าห้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสองห้า ฐาน สิบ ค่ะ จากนั้นก็นำเลขจำนวนเต็มที่อยู่หน้าจุดทศนิยมมาหาเป็นฐาน แปด นะคะ หนึ่งเจ็ดสี่สอง ฐาน สิบ เท่ากับ ก็นำแปดมาหารเลยนะคะ หนึ่งเจ็ดสี่สอง สองหนึ่งเจ็ด หนึ่ง สาม ค่ะ จากนั้นก็นำมาเรียงกันเลย สาม สาม หนึ่ง หก นะคะ ก็คือฐาน แปด จากนั้นนำเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะ มาหาเป็นฐาน แปด ก็คือ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสองห้า ฐาน สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสองห้า คูณ แปด เท่ากับ สี่จุดสี่ศูนย์หกสองห้า ศูนย์จุดสี่ศูนย์หกสองห้า คูณ แปด เท่ากับ สามจุดสองห้า นะคะ ศูนย์จุดสองห้า คูณ แปด เท่ากับ สอง ศูนย์ คูณ แปด เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ จากนั้นก็นำเลข ที่อยู่หน้าจุดทศนิยมนะคะ มาเขียนเรียงกันเลยค่ะ เขียนเรียงจากบนลงมาล่างนะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สามสอง นะคะ ฐาน แปด จากนั้นก็นำทั้งสองจำนวนมารวมกัน ก็จะได้ สาม สาม หนึ่ง หก บวก ศูนย์จุดสี่สามสอง ฐาน แปด เท่ากับ สาม สาม หนึ่ง หกจุดสี่สามสอง ฐาน แปด นะคะ ดังนั้น หก ซี อี จุดแปด ดี ฐาน สิบหก เท่ากับ สาม สาม หนึ่ง หกจุดสี่สอง สี่สามสอง ฐาน แปด ค่ะ